ยามาฮ่า15 ลายมอนเตอร์กับของแต่งเซ็ตน้ำเงินในวันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็เดินทางไกลมาจากจังหวัดนครนายกเลยนะครับและสำหรับอะไรแต่งงบ 1 บาท และสำหรับอะไรแต่งในงบ 10,000 บาท วันนี้ลูกค้าจัดอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกตรงนี้เลยนะครับเป็นชิลประหลอดทรง SL นะครับงาน OR6D CARBON STICKER นะครับก็เป็นประหลอด Kevlar นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสวยๆฉ่ำๆเงาแบบนี้กันไปเลยนะครับไหลมาด้านบนตรงนี้นะผมเป็นฝาถังแต่งจากทาง OR6D CARBON STICKER นะครับเปิดด่วนเปิดไวนะครับพร้อมซีลดักไอน้ำมัน 2 จุดด้วยกันนะครับผมตัวนี้สวยงามมากๆนะครับไหลลงมาตรงนี้นะครับเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับเนื่องจากลูกค้านะครับติดตั้งเป็นอุดกระจกด้วยนะครับแล้วก็ยังต้องใช้กระจกอยู่นะครับไหลมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมไฟเลี้ยวทรงหยดน้ำนะครับเป็นทรงสุดฮิตของทางยามาฮ่านะครับก็นิยมใส่กันหลากหลายนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวล็อกสายเล็กใหญ่นะครับสีน้ำเงินนะครับถัดมาด้านบนนะครับลูกค้าก็ไม่มองข้ามความปลอดภัยนะครับเลือกใส่กันสะบัดจากปิรันย่านะครับพร้อมขาจับตรงรุ่นตรงนี้เลยนะครับผมและตรงนี้นะครับผมเป็นที่อุดกระจกนะครับสีน้ำเงินนะครับส่วนถัดมานะครับตรงนี้จะเป็นน็อตอุดหัวโช้คนะครับสามารถปรับระดับได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็จะมีค่าสปริงนะครับแล้วก็ค่าน้ำมันด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นโบตักลายของ OR6D นะครับสินค้าใหม่ของเรานั่นเองนะครับก็จะมีนะครับฝาปิดกระปุกปั๊มหลังแล้วก็ในส่วนของน็อตกลางแผงคอนะครับเข้าเซ็ตเข้าทรงกันตรงนี้ไปเลยนะครับผมและตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของที่จับโทรศัพท์นะครับพร้อมน็อตไทเทนะครับทุกการเดินทางจะเป็นเรื่องง่ายถ้าใส่ตัวนี้นะครับผมและในส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นบังสเตอร์ด้านหน้านะครับให้สีสันสวยงามนะครับเป็นเซตสีน้ำเงินนะครับท้ายสั้นนะครับเลือกเป็นของ7 Speed นะครับพับสนิทติดเต็มแผ่นป้ายด้วยนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวตามแมวกันไปเลยนะครับตรงนี้จะเป็นแคปซูลพรบนะครับถัดมาด้านข้าง spool ยก service นะครับและช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับก็ใส่ติดตั้งกันดีดเข้าไปด้วยนะครับผมกันรอยแผงคอจากทาง OR6D CARBON STICKER นะครับเงาฉ่ำสะใจแบบนี้แล้วก็เพิ่มชุดน็อตตรงอุดกระจกนะครับแล้วก็น็อตชิลเข้าไปด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วหล่อยังไงไปดูกันเลยครับผม